สวัสดีครับ นุโนนทองจะพามาซ่อมไฟหลอดนี้ดูครับ เกิดจากสาเหตุอะไร ไฟมันถึงไม่ติด ครับก่อนอื่นก็มาเช็คไฟดูเลยครับ ไฟก็มาปกติครับ ที่เตารับไฟมาปกติดี นี่ครับ มาทุกเต้า ก็มาแกะดูกันเลยครับ ว่าภายในสวิตช์เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่าเพราะผมเคยเจอปัญหาตรงสวิตช์เปิดปิดนี่นะครับ มันจะมีรังของมดมาทำอยู่ทำให้หน้าสัมผัสของมันเนี่ยไม่แตะกัน มันก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ไฟไม่ติดนะครับ ก็ทำด้วยความระมัดระวังครับ เพราะผมไม่ได้ตัดไฟนะครับ ไม่ได้เอาเบรกเกอร์ลง นี่นะครับ เช็คไฟดูอีกรอบก็มานะครับ ไฟมา แล้วก็ไปเช็คดูที่สวิตช์ด้านในดูนะครับ เพราะว่าด้านนอกนี่มันจะวัดไม่ได้นะครับ สวิตช์ไฟ ต้องอวัดดูด้านใน นี่นะครับ ตรงด้านล่างของสายไฟที่ผ่านสวิตช์ก็เปิดดูนะครับว่ามันนี่ครับไฟผ่านนะครับ ก็ไฟผ่านปกติ ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ปกติดีนะครับ ในส่วนเต้ารับตรงสวิตช์เนี่ยปกติดี แล้วก็ต้องไปเช็คดูที่หลอด ในส่วนของหลอดเนี่ยผมก็สลับกันดูแล้วนะครับ ที่หลอดอื่น เป็นอันว่าหลอดไม่ติดนะครับ หลอดจากห้องนี้ไม่ติด แล้วก็เอาหลอดดีๆที่ห้องอื่นมาใส่ขาตัวนี้ก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ สรุปแล้วเสียทั้งสองนะครับ ทั้งหลอดทั้งราง ผมก็จะทำการเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งรางทั้งหลอดด้วยนะครับ มาเป็นคู่มาเป็นชุดเลย นี่นะครับ หลอดกับรางใหม่ที่ซื้อมาเตรียมมาใส่ หลอดนี้ก็ชุดนี้ก็ร้อยกว่าบาทนะครับ ซื้อมา ก็ไล่เช็คทีละจุดครับ จุดไหนมีปัญหาก็ซ่อมจุดนั้น แก้จุดนั้น เปลี่ยนจุดนั้นนะครับ จะได้ไม่หลงทางในการซ่อม ในส่วนขายึดรางนี่ผมก็เปลี่ยนออกนะครับ เพราะว่าไซส์มันจะต่างกันอยู่นิดหนึ่ง มันไม่ลงล็อกกัน ก็ต้องเปลี่ยนออก ทั้งชุดเลย ในส่วนของ สายไฟหลอดเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับมีอยู่สองเส้น ก็มีสายลาย สายนิวตันนะครับ สายลายก็ สีน้ำตาลสายนิวตันก็ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินครับก็ต่อตามนั้นเลยนะครับ ต่อเสร็จก็เอาเทปพันให้เรียบร้อยนะครับตรง ที่เราต่อ ป้องกันการช็อต หลอดไฟชุดนี้เป็นหลอด แอล อี ดี ครับ หลอดประหยัดไฟ นี่นะครับมันก็จะมีร่องของมันอยู่ เสียบขาเข้าไปแล้วก็หมุนเข้าล็อก ตรงล็อกมันพอมันจะอยู่พอดี ก็ ทดสอบดูติดนะครับ สาเหตุที่มันเสียก็ ทั้งรางทั้งหลอดนะครับ ไฟชุดนี้ทั้งรางทั้งหลอดเสียในส่วนของสวิตช์ ก็ปกติดีนะครับยังใช้ได้ปกติดีก็ ประกอบ กลับคืนที่เดิมครับ ก็ต้องระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ตัดไฟ แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้อง ตัดไฟ สับเบรกเกอร์ลงนะครับจะปลอดภัยที่สุด ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามดูคลิปต่อๆไปนะครับ ในส่วนคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ